ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่ภูเก็ตที่ถลางนะครับ ก็เกิดเหตุคนร้ายกราดยิงกลางตลาดสดย่านถลางนะครับ เบื้องต้นตอนนี้มีรายงานผู้บาดเจ็บแล้วนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ระดมกำลังกันปิดล้อมเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสักช่วงค่ำๆที่ผ่านมานะครับ โดยทางเพจ Facebook ภูเก็ตอันดามันนิวส์ได้โพสต์ข้อความไว้ประมาณสองทุ่มนะครับ ว่าเกิดเหตุคนร้ายถือปืน อุกอาจบุกเดี่ยวเข้าไปก่อเหตุยิงกลางตลาดสดโกเบ่ง อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บ เบื้องต้นนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลถลางแล้วนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับสร้างความตื่นตระหนกความตกใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่กำลังซื้อของในตลาดสดแห่งนี้อยู่ในช่วงเย็นที่ผ่านมา แล้วก็คนร้ายนะครับยังถือปืนแล้วก็ยังอยู่ในตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ทางสภ.ถลางเองก็อยู่ระหว่างการเข้าควบคุมสถานการณ์ แล้วก็การประชาชนออกนอกพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น จากการสอบถามเบื้องต้นไปที่พันตำรวจเอกนิกรชูทองท่านผู้กำกับการสภ.ถลางนะครับ ก็ยืนยันว่ามีการยิงกันที่ตลาดแห่งนี้นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ชนวนเหตุนะครับเกิดมาจากเจ้าของตลาดกับอดีตกำนันทะเลาะกัน แล้วก็ชักปืนยิงกันนะครับ แต่ว่ากระสุนปืนเนี่ยพลาดไปโดนคนส่งน้ำแข็งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชายรายนี้ก็รับเคราะห์ไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ
ค่ะ